วันนี้เรามาเรียนพินอินบวกวรรณยุกต์นะคะ ไม่แน่ใจว่าผู้ติดตาม เพื่อนๆทางไลน์นะคะ ไปเรียน บทที่1กับบทที่7แล้วยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็แนะนำให้ไปดูYouTube นะ ตั้งแต่บทที่1ถึง7นะ 7หรือ8จำไม่ได้ ถ้า ไปเรียน ไปดูมาแล้ว เรามาถึงบทนี้เราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ พินอิน ภาษาจีนทั้งหมดมี4เสียงนะคะ ก็คือว่ามีสัญลักษณ์อยู่ข้างบนนะคะ ก็คือ1 2ก็คือจาก เวลาเขียนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้คือตัว V นะคะ เสียงที่3อันนี้ก็คือลงมาเสียงที่4นะคะ แล้วการออกเสียง ของภาษาจีน ก็คือ ยกตัวอย่างนะคะมาหมาหมามานะคะมาหมาหมามาแล้วเทียบกับวรรณยุกต์ไทยก็คือสามัญจัตวาเอกโทนะคะ ในบทที่ผ่านมาที่เรา สอนพินอินนะคะ เป็นเสียงแรกหมดเลยนะคะ แต่ว่าเราแค่ไม่ได้ใส่วรรณยุกต์เข้าไป แต่การออกเสียงก็คือเสียงแรกนะคะ อันนี้ก็เสียงแรกW ก็คือ จาก U นะคะ ที่เราเรียนมาก็คือ ออกเสียง U U O U นะ ก็เลยตัวนี้จะออกเสียงว่า ว ว ว ลงมา ลงมาขึ้นไปนะคะ เสียง วก็คือลงมาเลย ส่วนอันนี้ก็คือเสียงที่3ก็ว นะ เสียงสาม ก็คือว นะ วก็คือฉันนะคะ อันนี้คือจีบวกยานะคะ e r ยาใช่ไหมเจียเจียเจีย เจีย เจีย อันนี้เสียงแรกเจียเจียก็คือปั้ง อันนี้คือ y ก็มาจาก i นะคะ i ก็ออกเสียง e ใช่ไหม e o u นะคะ o o u นะคะ u o e o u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  อันนี้คือ u u ก็คือว่ามีนะคะ อันนี้คือ c u c คุณก็อาจจะรู้สึกว่าแปลก เอ๊ะ นี่เป็น u นะ ทำไมเป็น u เนาะ u เวลาไม่เขียนนะคะ เวลาเขียนผสมกับพยัญชนะนะคะ เขาก็จะ สองจุดก็จะหายไป แต่ u นะคะ ก็จะคู่กับ G T C อยู่เสมอนะคะ G T C U เขาไม่ผสมคำกับ G T C นะคะ จำไว้ ถ้าเจอตัว U นะคะ เราก็จะไม่ออกเสียง U แล้ว ที่นี่ก็จะออกเสียง U หมดเลย ก็เลยก็ออกเสียงเป็น C U C นะ C C ซีสี อ๋อขอโทษนะคะกลายเป็นภาษาไทยแล้วซี สีสี ซีนะคะ อันนี้คือสี สีเสียงที่สาม อันนี้ก็ อูโอวัวใช่ไหมเตออัวตัวนะตัวตัว ตัว ตัว นะ อันนี้คือตัวเสียงแรกตัวนะ อันนี้คือตัวนะตัวก็คือเยอะนะคะ อูอาวัวใช่ไหมเฮวัวควาควา ขวา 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 อันนี้คือ花花ก็คือดอกไม้นะคะ我家有许多花我家ก็คือบ้านฉันมี有许多มากมาย花คือดอกไม้我家有许多花我家有许多花 ถ้าเราสามารถจำได้เสียง วรรณยุกต์จริงแล้วนะคะเราก็สามารถพินอินแตะง่ายๆนะคะยกตัวอย่าง อันนี้คือ ยาใช่ไหมเสียงที่สามคือหยา เราก็สามารถพินอินเป็นว่าจี้หยา เจีย อันนี้เสียงที่สี่คือย่าใช่ไหมอีอา ย่าจีย่าเจีย ก็จะง่ายหน่อยนะคะ อันนี้ยาจียาเจียเราสามารถออกเสียงได้ ทันทีเลยแต่ถ้าหากว่าเราไม่ถนัด เราอาจจะเสียเวลานิดหน่อยสมมุติว่า ตัวนี้ละกันจียาเจีย เจีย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  เสียงที่สี่เจีย ถ้าอย่างนี้ก็จนกว่าคุณจะอ่านออกมานะคะใช้เวลานานเกินไปนะคะ ก็เลยเราแนะนำว่า จำเสียงไว้นะคะ ย่าจีย่าเจีย คุณก็สามารถอ่านได้ทันทีเลย แล้วแต่ ความขยันของทุกคนนะคะถ้าคุณขยันคุณก็ท่องจำเสียงสักนิดหนึ่ง แล้วก็คุณก็ใช้วิธีของเราไปสอนลูกๆของคุณ ต่อได้นะคะ จริงๆแล้ว เรียนพินอินไม่ต้องเสียเวลาเยอะ สัก ตัวหนึ่งก็คุณก็สามารถ จบพินอินได้นะคะ บทนี้เราก็เรียนถึงแค่นี้นะคะ